ใช่แล้วครับ นี่คือ Electro Survive ซีรีส์ที่จะพาเพื่อนๆนั้นไปดูการสู้ชีวิต เล่นเกนชินยังไงให้เหมือนเล่น Dark Souls กับการใช้ตัวละครเฉพาะธาตุสายฟ้าแม่บาง quest ก็ทำไม่ได้กันเลยจริงๆ ใน อี พี ที่แล้วเนี่ยเราฟาร์มฟาร์มฟาร์มแล้วก็ฟาร์มอย่างเดียวเลยพร้อมกับการไปยุ่งเรื่องของมังกรคอมมานโดที่ตกลงมา ในรอบนี้ อี พี นี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆไปดูมหากาพย์ซีนที่ใหญ่จัดๆอลังการจัดๆของหลีเย่กันเลยล่ะครับรับรองว่าซีนนี้มันแน่นอนพร้อมกับการสุ่มตัวละครด้วยเอาล่ะเริ่มเลยมาโอเคเรามาต่อกันเลยนะครับใน อี พี ถัดไปที่เป็นในส่วนของซีรีส์ Electro Survive นะ จริงๆแล้วเนี่ยตู้ไซโน่เนี่ยได้เข้ามาแล้วนะครับผมในส่วนของการสุ่มในรอบนี้ บอกไว้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวละครอย่างไซโน่นะครับเป็น DPS สายฟ้าที่ผมเนี่ยอยากจะได้มากๆกันเลยทีเดียว ดังนั้นแล้วนะฮะเราก็ต้องหมายมั่นปั้นมือกันนิดนึงแหละครับว่าเราเนี่ยจะไปเอาตัวไซโน่แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราก็ขออนุญาตไปทำ quest รายวันนะครับซึ่งเขาก็ให้เราเนี่ยไปตีกับพวกฮิริชู แต่ด้วยความมาดหวังของผมนะครับที่อยากจะให้ตัวละครของเราเนี่ยมีจำนวน เอช พี ที่ต่ำที่สุดนะครับเพื่อเอาไปเป็นเครื่องบูชายันพี่ไซโน่ของเรานั่นเองครับเราก็เลยนั่งตีฮิริจูกันอยู่ตรงเนี้ยนานสองนานกันเลยล่ะครับพร้อมกับการทำให้เกจของเราเนี่ยลดเยอะมากที่สุด ดูสิเราพยายามทำเป่ยโดนะครับให้เลือดเราเหลือน้อยที่สุด ตีฮิริชงฮิริชูให้มันเสร็จสับเรียบร้อย แล้วก็ไปยืนให้สลามน้ำตีครับจนเลือดของเราเนี่ยเหลืออยู่แค่ ยี่สิบเก้า หลังจากนั้นเราก็กลับไปที่มอนสแตทกันเลยดีกว่า ถามว่ากลับไปทำไมนะฮะก็ต้องกลับไปในบริเวณที่มันเป็นที่สุ่มของเรานะครับแล้วก็บูชายันลิซ่าออกมาครับออกมาเปี้ยงแรกเท่านั้นแหละเอ่ออะไรออกมาวะเนี่ยเป็นฟาโวเนียสโคเด็กครับไม่ค่อยได้ใช้บ้าบอตัวละครที่ได้ใช้ก็คือลิซ่าแต่ลิซ่าเราเนี่ยไม่ต้องใช้ฮะอยู่ตรงนี้ดูเหมือนว่ามันจะไม่ค่อยได้ทีได้ท่าอะไรนะฮะดังนั้นก็อ่ะเปิดโตขึ้นไปนั่งฮะได้ achievement มาหนึ่งอัน กดสุ่มกันต่อครับเออลืมบอกไปนะครับว่าจากประวงประวัติของผมเนี่ยมันจะมีอยู่ในยี่สิบนะฮะดังนั้น roll ตะกี้เป็น roll ที่ สามสิบ ครับแล้วเราก็สุ่ม roll ที่ สี่สิบ ออกไปครับถามว่าได้อะไรอย่างนั้นหรือคิราระฮะคิราระมาทำไมวะเนี่ยโอ้โหมันเจ็บปวดกันซะเหลือเกินอ่ะลองนั่งดูประวัติกันอีกนิดหน่อยทีนี้ละใช้เพชรสดแน่นอนนะฮะกดสุ่มไปอีกสิบ roll ครับกลายเป็นว่าเฮ้ยชิโนบุ ซี หนึ่ง มาว่ะเพื่อนๆว่าแต่ ซี หนึ่ง มันได้อะไรนะเราเนี่ยยังไม่แน่ใจครับแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมก็ขออนุญาตนะครับในการเอา Stardust เข้าแลกครับ Stardust อย่างนั้นเหรอยิงเปี้ยงเข้าไปยังไม่ออกอีกแถมยังออกฟอร์เนียสแกรสซอสอีกครับแหมปวดหัวจริงๆเว้ยซึ่งผมก็ทุ่มหมดตัวแหละครับเอาไอ้พวก Genesis Crystal เนี่ยมาแลกมีอยู่สามร้อยก็แลกไปให้หมดละกันซื้อทุกยุงทุกอย่างนะครับเราก็สุ่มไปทีละเม็ดเสียงหลิงออกมาจากไหนวะเจ้เจ้อย่าเพิ่งออกมาได้ปะมันอยู่ตรงนั้นก่อนเออมันเหนื่อยหน่ายใจเหลือเกินขอไปลองเล่นไซโน่กันนิดนึงนะจริงๆแล้วเนี่ยไซโน่เนี่ยเป็นตัวที่ gameplay สนุกมากนะส่วนตัวแล้วเนี่ยผมให้ตัวละครนี้นะครับเป็นตัวที่เป็นเล่น gameplay สนุกมากที่สุดอีกหนึ่งตัวในเกมนะนอกจากนั้นแล้วเองครับเราก็ขอไปอัพพรสวรรค์ของชิโนบุกันนิดนึงนี่ดาวแรกนะครับพื้นที่ตกกระทบของ ulti ของเจ๊แกเนี่ยเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์วงใหญ่แน่นอนครับแวะตีมอนให้มันเรียบร้อยนะครับทำ quest รายวันผ่านไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรยากเลยครับมีแต่ไอ้ตรงนี้แหละ Rune Guard นิดนึง รับของจากแคทเธอรีนส่งสำรวจให้มันเสร็จสรรพเรียบร้อยเราเนี่ยก็มือซนครับก็เลยทำการไปแลกนะฮะในส่วนของตู้ถาวรมาครับกดสุ่มอ่ะเซียงหลิงมาอีกซีละโอ้โหเจ๊เซียงหลิงซีหนึ่งแล้วเนี่ยทำงานเป็นตัวละครแจกแต่อ่ะโอเคไม่ค่อยได้ใช้หรอกฮะปรงปรงนิดนึงเก็บของให้กับชิโนบุลองดูดาบเขาครับว่าดาบที่เขาใส่ให้เรามาเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่พร้อมกับการลองเล่นทุกตัวเลยครับอายาตงอายาโตะเนี่ยเก็บเพชรให้หมดนะฮะหลังจากนั้นเราก็อัพเลเวลให้กับชิโนบุครับเพราะอย่างน้อยเนี่ยของอัพชิโนบุเนี่ยมันไม่ต้องใช้ของของเมืองนี้ครับน่าจะเป็นบอสที่เราสามารถไปตีได้แต่ว่าต้องนู่นแคทซึมเลยฮะโดริก็ไม่มีอะไรครับเพื่อนๆก่อนที่ผมเนี่ยจะเริ่มตะบะแตกนะฮะเข้าไปดูในหน้าการเติมซะหน่อยนะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็เออกดรับ achievement ต่างๆนานาให้มันเสร็จสับเรียบร้อยรับทุกอย่างเลยนะครับจนในที่สุดแล้วเนี่ยเราก็ได้มาสุ่มอีกหนึ่งเม็ดกดสุ่มไปหนึ่งเม็ดนะฮะก็ยังไม่มาฮะเพื่อนๆอุ้ยแต่ว่าคริสตัลอะไรกันเนี่ย หกพันห้าร้อยหกสิบ เม็ดมันมาจากไหนนะเอ๊ะน่าแปลกดีจริงๆอ่ะกดสุ่มอีกสิบโรมาไหมมาไหมเนี่ยโอ้โหคีราละทำตกใจก่อนไงโอ้โหอันนี้อะไรเนี่ยเดอะวิซิสเนี่ยครับแม่มีแต่ของที่ไม่ได้ใช้ขอหอกสักอันหนึ่งได้ไหมเฮ้ยไซโนมาแล้วครับท่านผู้ชมในที่สุดแล้ว DPS ของเราก็ถูกอัญเชิญมาได้สักทีนะฮะก็เลยทำการจัดแจงทีมใหม่ครับเอาไซโนเนี่ยมาไว้แล้วก็เอาเจ๊เปยเนี่ยมาไว้ด้านหน้าชิโนบุไว้ตัวที่สามแล้วก็ฟิชใช้ตัวที่สี่ครับในบรรดาสี่ตัวละครนี้นะครับก็จะมีคนที่ใช้ของอัพของเมืองมอนสเตดที่เราไม่สามารถเก็บได้อยู่นะผมเนี่ยอย่าเพิ่งไปนู่นนั่นนี่เลยครับขออัพของให้ไซโนก่อนอัพพี่แกเนี่ยจนถึงเลเวลสามสิบหกครับใบหมดคลังแบบเกลี้ยงเลยนะฮะรับลูกหมูบูชาให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่จะไปหาหอกเดี๋ยวก่อนนะทำไมหอกมันมีแต่หอกตีสลามโอเคใช้ได้เท่าที่ใช้ไปก่อนแล้วกันครับจัด artifact ให้กับไซโนนิดนึงนะเซตที่ผมใส่เนี่ยมันจะมีอันนึงนะที่เป็น Prayer of Spring Time ครับลดระยะเวลาการต่อเนื่องจากผลกระทบน้ำแข็งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะเน้นแบบอัตราคีเป็นว่าเล่นนะนะนอกนั้นก็จะเป็น Berserker ครับนอกนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเซตอะไรนะครับที่ให้ผมใส่ผมก็เลยไปทำการอ่าไหนไหนก็ไหนไหนแล้วมาอัพเวอร์กันสักนิดหนึ่งตีกับมอนกีกี้ขึ้นไปนิดหน่อยครับนี่บอกเลยง่ายมากนะฮะตีเข้าไปจนห้องในสุดเก็บหีบลักชูแล้วก็อัพเลเวลเสร็จสับเรียบร้อยนะครับ rank ผจญภัยเลเวลยี่สิบหกอู้ปลดล็อก quest ในตำนานแล้วครับทีนี้เนี่ยก็ถึงเวลาตี leyline กันแล้วครับเพราะว่าเราจำเป็นจะต้องย่อยเรซินนะก็ตีกองโจตี rune guard ไปเรื่อยๆระยะเวลาแห่งการฟาร์มแหละครับฟาร์มไปฟาร์มมาจนผมเนี่ยรู้สึกอยากจะซนกันซะเหลือเกินเลยจำไม่ได้นะว่าเอ๊ะ damage ขาวเนี่ยมันจะสามารถตีตัวของ Electro Hypostasis เนี่ยเข้าหรือเปล่าเราเนี่ยก็ลืมไปแล้วนะหรือว่ามันต้องใช้ธาตุอย่างเดียวบอกเลยว่าหนังชีวิตสุดๆนะครับนั่งสู้อยู่ตรงนี้เนี่ยตั้งนานสองนานนะครับมันจะมีท่าหนึ่งที่มันแรงมากเว้ยเพื่อนๆที่มันจะเป็นควงสว่านนะแทบตายนะหลายรอบแล้วนะครับในที่สุดแล้วเนี่ยเราก็สามารถทำให้บอสพี่แกเนี่ยสามารถงอกอีตัวคริสตัลมาสามอันได้แล้วล่ะครับในช่วงชีวิตสุดท้ายของมันแต่เราทำลายไม่ได้ไงพอเลยนะฮะเลือดมันกลับไปอยู่ครึ่งหลอดนะครับเราก็เลยขอทำการไปทำ quest ต่อนะครับซึ่งก็เจอพี่เสี่ยวนั่นแหละแล้วก็ตาม quest เดิมเลยนะที่เข้าไปลงครัวเจอผีเอ่ยอะไรเอ่ยแล้วก็ได้ไปสู้กับ Rune Hunter ครับ Rune Hunter ตรงนี้เนี่ยเอาจริงๆนะเออหลังจากได้ไซโนมาแล้วเนี่ยสู้ไม่ยากชีวิตดีขึ้นม มากๆเลยล่ะครับเคลียร์ quest ตรงนี้เสร็จสรรพคุยกับพี่เสี่ยวจนเป็นที่น่าพอใจเสร็จแล้วเนี่ยด้วยความที่ gem ของผม Genesis มันเหลือผมก็เลยรู้สึกว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็ต้องมีปีกนิดนึงสินะตะบะแตกไงก็เลยกดเมโลดี้กล้องดังมาครับเขาเนี่ยจำกัดการซื้อเพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นกดมาจริงๆก็กดเหมือนซื้อปีกภายในราคาสองร้อยแปดสิบนั่นแหละฮะซื้อเสร็จอัพตัวให้ไซโน่จนถึงเลเวลสี่สิบใส่ปงใส่ปีกแค่มันเสร็จสรรพนะครับโอ้ดูดิบินทีสวยมากเลยนะครับแล้วเราก็ไป continue quest ต่อครับเทพพี่แกก็หิวตามเดิมตาม quest เดิมนั่นแหละครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองมันก็จะมีการท้าทายอันนึงลำบากมากครับเพราะว่าเราเนี่ยจะต้องตีกับสลามหินแม้ว่าเราจะมีดาบใหญ่ก็ตามครับแต่เวลาเนี่ยเฉียดฉิวมากๆเลยนะเหลือเวลาอีกหนึ่งวิเท่านั้นครับผมเนี่ยตีสลามหินแตกพอดีก็เลยทำการท้าทายเสร็จสรรพเก็บลูกหมูบูชาตีไอ้ก้อนกลมๆนี่ไอ้ก้อนกลมๆเนี่ยตียากมากเพราะว่ามันอยู่ด้านบนไงเราฟิตเราก็ยังไม่แรงครับจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากอัพตัวละครให้ฟิตเนี่ยมันแรงมากกว่านี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าได้ซาระมาก็จะแจ่มแมวมากเลยนะฮะแต่มันก็ไม่เป็นไรแหละครับเก็บเสร็จสรรพให้เรียบร้อยทีนี้เขาให้เราทำอาหารชิบหายละจุดไฟไม่ได้เราก็ต้องเดินไปหาในที่ที่มันสามารถจุดไฟได้สิครับเพื่อนๆเรียนรู้สูตรอาหารแล้วก็นั่งงงกันอยู่แป๊บหนึ่งว่าต้องทำอะไรพอทำเสร็จเอาไปบูชาเทพต่อด่านนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้เราเอาธาตุไฟไปด้วยแต่ดื้อไงใช้แต่ธาตุสายฟ้าเดินเข้าไปอาชิบหายละผ่าน quest ไม่ได้มันปลดล็อกไม่ได้เว้ยก็เลยจำเป็นจะต้องไปรีใหม่ครับก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ Amber มานะเอา Amber ปลดล็อกเสาไฟครับหลังจากนั้นเนี่ยโอ้โหอันนี้หนังชีวิตมากเพราะว่ามันมีสลามไฟฟ้าเนี่ยอยู่ด้วยครับและสลามไฟฟ้าเนี่ยเราตีไม่ค่อยเข้าครับเพื่อนๆมันมีเวลาจำกัดด้วยแต่นั่นยังไม่พอครับเพราะว่าผมเนี่ยดันสารแหน่นะฮะในการตีมอนข้างก้อนหินครับตกลงไปฟิวเรียบร้อยนะฮะเริ่มใหม่เริ่มใหม่มาก็นั่งตีอยู่ตรงนี้นานสองนานเลยจนระยะเวลาเนี่ยเหลือประมาณยี่สิบกว่าวิผมก็สามารถตีสลามจนขิดได้แล้วล่ะครับแล้วเราก็แก้ puzzle กันไปเรื่อยๆเลยนะตรงนี้ไม่ได้มี detail อะไรมากมายครับเป็นการแก้ puzzle เดิมๆกันเลยจนในที่สุดแล้วเราก็สามารถไปเจอพี่นกกระเรียนขาวแล้วกลับมาหาคุณชายคุณชายเนี่ยก็บอกให้เราเนี่ยไปทำ quest เราก็เลยไล่ทำ quest ไม่ว่าจะเป็นกล้องถ่ายรูปเอ่ยตามหากันยุบยับนะครับในการนำส่งรูปภาพให้กับลูกค้านะไปหาชายต่อไม่เจอชายพาไปหาจงลี่จงลี่ก็บอกว่าเอาหยกไปเผาไว้หน่อยเราก็เอาหยกไปเผาครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยลำบากลำบนในการตีฮิริชูมากๆทีนี้เนี่ยก็หาทางอยู่นานแหละครับว่าเราเนี่ยจะต้มหยกยังไงดีนะฮะแต่ว่ามันต้มไม่ได้ครับเราก็เลยจำเป็นนะครับเอาเซียงหลิงออกมาในการพ่นไฟปุ๊ดๆเนี่ยฮะเพื่อให้ตัวหม้อเนี่ยมันร้อนนั่นเองครับ มันก็เป็นข้อยกเว้นนิดๆหน่อยๆนะเพราะว่ามันเป็น quest โลกครับถ้า quest เล็กๆน้อยๆเนี่ยผมมองผ่านได้สิครับเราตีฮิริชูต่อไปเรื่อยๆทำ quest จนเสร็จสรรพเลือกหยกเอาไปวางบนแท่นไปหาน้ำหอมต่อโอ้โหมหากาพย์น้ำหอมเนี่ยอันนี้ขอ skip ไปเลยละกันนะครับเพราะว่าไม่ได้มีใจความสำคัญอะไรเยอะแยะมากมายเอาไปให้เทพหินเทพหินพอใจครับกลับมาไปคุยกับมาดามปิงต่อโดนดูดเข้ากาน้ำชา ตีกับมอนสายฟ้าอีนี่แหละโจทย์เก่ามากมอนสายฟงสายฟ้าเนี่ยพยายามเก็บไอ้เจ้าดอกบัวไฟนะครับให้มันระเบิดระเบิดออกมานะครับแต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมายนะอู้ใช้เวลากันยุบยับกันเลยทีเดียวแหละครับจนในที่สุดแล้วเราก็สามารถเคลียร์ dungeon ของมาดามปิงมาดามปิงก็เลยบอกว่าเอาของไปวางเลยนะให้กับคุณจงลี่ได้ได้ได้เมื่อเราเอาของวางไปเสร็จแอบแวะเก็บหีบใต้นี่หน่อยผมจำได้ว่าไอ้หีบตรงนี้มันซ่อนอยู่เนียนมากๆนะฮะเก็บหีบอีกอันนึงหลังจากนั้นก็ไปซื้อว่าวครับแหมซื้อว่าวให้กับคุณจงลี่นะฮะแล้วก็ตามหาคนงานทั้งสามคนนะครับก็ต่อราคากันยุบยับแล้วก็ไปเจอฉีฉีต่อฉีฉีก็เลยบอกว่านี่ไปกุ้ยซงสิได้งั้นก็ไปกุ้ยซงแล้วเราก็มาถึงเนี่ยตรงบริเวณปืนใหญ่ตีกับโจรโจรตียากมากที่ตียากอ่ะมันไม่ใช่อะไรหรอกโจรมันหล่นไปด้านล่างแล้วผมอ่ะก็ต้องใช้ฟิตในการยิงยิงไปยิงมายิงไปยิงมาอยู่ตรงเนี้ยนานแสนนานกันเลยทีเดียวนะครับวน quest กันอยู่ตรงนี้เยอะแยะมากมายจนเรียกได้ว่าเมื่อยคอเล่นกันอยู่ตรงนี้นะกลับไปหาฉีฉีแล้วก็เอาของไปวางไปวางเสร็จร้อยถึงเวลานัดต่อดูตำนานอาเจนหนิงกว้างกับเจ็ด Chamber แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวปลดล็อกต่อเลเวลยี่สิบแปดไปทำ quest มาก่อนเราก็เลยไปไล่ทำ quest ต่างๆนานานะครับ quest เยอะมากนี่มันปลดล็อกไอ้นี่แล้วนะไอ้การท้าทายอ่ะเราก็เลยกะว่างั้นเดี๋ยวก่อนละกันนะไล่ทำ quest เรื่อยๆไปเลยครับถึงมอนสแตทกันเลยนอกจากมอนสแตทแล้วก็ไปแถวบ้านพี่ดีลุกด้วยแต่มันจะมีบาง quest ครับที่เราเนี่ยไม่สามารถทำได้อย่างเช่น quest ที่ให้ทำความสะอาดแถวบ้านของดีลุกนี่แหละมันทำไม่ได้ครับก็เลยจำเป็นจะต้อง skip ไปสำรวจบริเวณค่ายรอบๆด้วยครับอู้ไซโนมาเนี่ยเล่นสนุกมากนะเอาจริงๆแถมรีพลังงานไวด้วยเพราะว่าเป็นสี่สายฟ้าไงใครมันจะบ้าเล่นสี่สายฟ้ากันวะเนี่ยทำ quest อยู่ตรงนี้หนุบหนับกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแถวโรงแรมหวังชู่นะครับไล่เก็บของเก็บของให้หมดก่อนที่เขาเนี่ยจะให้เราเนี่ยไปยังภูเขาเทียนเหงครับได้ได้ได้ดังนั้นเนี่ยก็ไปที่ภูเขาเทียนเหงครับตีกับกิกกี้แล้วก็เก็บกล่องกันซะหน่อยแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยขอขึ้นภูเขาก่อนนะภูเขาบ้านี่ขึ้นยากดีจริงๆเลยฮะพอขึ้นมาถึงแล้วเนี่ยมันก็จะมีบางอันเนี่ยที่เราไม่สามารถปลดล็อกได้ไม่สามารถส่งฮิริชูได้เพราะว่ามันจะเป็นจะต้องใช้ธาตุอื่นครับผมก็ตีรูนกาตีกีกี้ไอตีกีกี้พวกนี้มันยากกันอยู่พอสมควรนะนะตอนที่มันอยู่แถวภูเขาสูงๆที่มันมีรากไม้เนี่ยครับผมก็เลยขึ้นรากไม้ไปต่อนะครับเพื่อทำการเปิดวาร์ปให้เสร็จสับแล้วก็เราเนี่ยก็ลงมาแล้วก็ตีกับทหารต่อนะฮะทหารก็ลายเดิมเลยพอตกลงไปเนี่ยก็สู้ยากจัดๆเลยนะฮะปีนขึ้นปีนล่องอยู่นั่นแหละโอ้โหสู้ชีวิตอะไรกันขนาดนี้เนี่ยอุ้ยเจอแล้วนะอยากได้เจ๊ละเกินเคอฉิงแต่ว่าอย่าเพิ่งมานะตู้หน้ารอกดไลเดนอยู่เข้าใจไหมเคอฉิงผมก็เลยทำการคุยกับเกอฉิงต่อเขาก็เลยให้เราเนี่ยไปรวบรวมอะไรไม่รู้มาสามอันครับตีกับตุ่นเรียบร้อยไปตีกับโจรต่อก็รวบรวมมาทั้งหมดสามอันแวะไปที่ร้านเพชรร้านพลอยเอาของเส้นนะครับเพื่อเอาไปให้หนิงกวงนั่นเองคุยกับคุณลุงบอกรหัสมอสกันนิดหน่อยแล้วก็เจอกับหูสวยมากนี่คือหนิงก้วงนะเพื่อนๆคุยกับหนิงก้วงเสร็จสับเจ๊แกก็เลยบอกว่ามาสิมาที่ห้องของฉันเร็วผมก็เลยเออเขินๆนิดนึงนะครับก็เลยนั่งไล่อัพตัวก่อนดีกว่าแล้วก็นอนก่อนนอนเสร็จแล้วไม่พอโผล่มาอีกทีอีกวันหนึ่งนั่งทำ quest รายวันแล้วก็ craft เรซินวันนี้ไม่มีอะไรเลยนะฮะแต่ผมเองเนี่ยก็ไม่ย่อท้ออยากจะเอาตัวของไซโน่เนี่ยไปตะลุย world กันซะเหลือเกินก็เลยเป็นนั่งไล่เปิดวาร์ปล่ะครับรวมไปถึงไอเสาใหญ่อันนี้ด้วยบอกไว้เลยว่าบินไกล มาก พอเปิด map เสาใหญ่เสร็จสรรพเขาก็เลยให้เราเนี่ยขึ้นไปบน Jade Chamber ครับแต่ผมขอแวะคุยกับพี่คนนี้นิดหน่อยนะแล้วก็ทำการไปบอกรหัสมอสกับคุณลุงคนนี้อีกทีหนึ่งขึ้นไปบน Jade Chamber คุยกับเจ๊หนิงกวงโอ้ยเจ๊น่ารักเหลือเกินไปดูกระดงกระดาษอะไรก็ไม่รู้ล่ะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ให้เราเนี่ยไปยังจุดที่ทำตำแหน่งไว้บนกระดาษหิมะครับได้งั้นหิมะกระดาษอะไรพวกนี้แหละผมก็ขอไปตีตีฟาตุยก็ยังยากเหมือนเดิมแต่รู้สึกว่าง่ายกว่าแต่ก่อนเยอะเลยนะฮะตั้งแต่ได้ไซโน่มาคุยเสร็จสับเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เอ๊ะมันเหมือนจะมีคนที่เราจะต้องต่อสู้กันในอนาคตนะครับไปหาจงลี่เสร็จครับร้องเพลงกับดอกไม้แม่อินดี้จริงๆร้องเพลงกับดอกไม้จนเสร็จมีมอนออกมาครับเพื่อนๆบ้าบอร้องเพลงกับดอกไม้ยังไงให้มันมีมอนออกมาครับนั่งตีกันอยู่นานสองนานแหละครับจริงๆอ่ะจากการต่อสู้ตรงนี้นะชิโนบุอ่ะใช้ดีอยู่นะแต่ว่าผมมาแอบรู้สึกว่าโดริเนี่ยอาจจะฮิวได้ครอบคลุมแล้วก็อรรถประโยชน์มากกว่าหรือเปล่าอันนี้เนี่ยก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันครับเพราะว่าจริงๆแล้วโดริผมก็ไม่แน่ใจว่าโดริผมซีอะไรตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้เช็คครับน้องกันอยู่ก็เลยมาคุยด้วยก่อนไปที่หน้าเมืองมีทหารมายุบยับกันเลยล่ะครับเขาก็เลยให้เราเนี่ยไปที่เก็บโมราพอเราไปที่เก็บโมราเท่านั้นแหละเราก็เจอนี่คุณพี่สุดหล่อที่ช่วยเรามาตลอดทั้งทางพี่ชอยฮะชายเนี่ยเขาก็เป็นฟาตุยเราก็เลยน่ะได้งั้นมาตีกับชายนิดนึงเพราะพี่แกเนี่ยจะมาเอาโนซิสโอ้โหตีกันอยู่ตรงนี้นานสองนานนะครับแต่ผมเริ่มจับไต่ได้ว่าเปยโดเนี่ยเอาจริงดีมากเลยนะเกาะเจ๊แกเนี่ยกันอะไรได้หลายอย่างอยู่เหมือนกันครับการตีชายในร่างแรกเนี่ยก็ไม่ยากมากครับร่างสองเนี่ยเริ่มตึงมือและใช้เวลากันอยู่พอสมควรแหละครับจริงๆแล้วชายในร่างสองเนี่ยท่าที่แรงๆเนี่ยก็มีเยอะมากๆเลยนะจนในที่สุดแล้วเนี่ยก็เข้าสู่ cutscene ที่เราชอบเห็นกันเป็นประจำเลยครับพี่ชายโดนตบตาจนพี่แกเนี่ยโกรธหน้ามืดเปลี่ยนร่างครับเปลี่ยนร่างเท่านั้นไม่พอทำลายพื้นเขาด้วยแม่เขาสร้างมาตั้งนานไปทำลายของเขาเจ๊หนิงกวงตบสักทีสิก็นั่นตีกันอยู่นานสองนานนะครับจริงๆแล้วเนี่ย damage สายฟ้าเราเนี่ยก็แทบจะไม่เข้ากันเลยทีเดียว damage ขาวยังรู้สึกเข้าเยอะกว่าด้วยครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองครับเราก็พยายามตีต่อไปเรื่อยๆท่าปาวาเนี่ยเป็นท่าการโจมตีที่แรงมากๆเลยนะจน damage เนี่ยโดนกันยุบยับกันเลยล่ะครับชิโนบุหิวไม่ทันครับเพื่อนๆก็เลยจำเป็นจะต้องกินอาหารไปหน่อยตอนนี้เลือดของชายเนี่ยก็ลดมาทั้งหมดครึ่งหลอดแล้วนะเท่านั้นยังไม่พอนะพี่แกเนี่ยก็รัว combo เสร็จแล้วยุบยับกันเลยแต่ผมเนี่ยบอกไว้เลยว่ามีไซโน่แล้วผมไม่กลัวอะไรทั้งนั้นจับไปตีพี่ชายจนเสร็จสรรพแล้วครับเพื่อนๆพี่แกหมอบแล้วก็เสกยันออกมาบูชาสลามงูขึ้นมาครับพร้อมกับฉาก cutscene ที่เซียนเนี่ยมารวมตัวกันแล้วก็ให้เจ๊หนิงก้วงนะครับเป่าคาถามหาระรวยโจมตีใส่พี่สลามครับเราก็มีหน้าที่ในการป้องกันบอกไว้เลยว่าตอนแรกเนี่ยแทบขิดนะฟาตุยแกร่งมากแถมปืนใหญ่น้ำเนี่ยก็ทำเราเนี่ยจะขิดอยู่หลายรอบแล้วครับนั่งเติมเลือดกันไปยุบยับเลยกว่าเราจะได้ buff จากเซียนที่ช้าช้านะฮะเราก็ตายกันไปเป็นตัวเลยล่ะครับตีฟาตุยป้องกันอะไรพวกนี้ตรงนี้ให้เสร็จสรรพนะครับแล้วคุณสลามงูเนี่ยก็เลยโมโหครับเขาก็เลยทำการปล่อยฝนดาวตกมาหนึ่งห่านะแต่ว่าเราเนี่ยก็หนีรอดมาได้ด้วย moment ซีรีส์วายของพี่เซียวนั่นเองครับท้ายที่สุดแล้วนะครับเซียนทุกคนนะครับก็ส่งพลังให้เรานะครับใช้ดูนเบดปักเจ็ด chamber หล่นตุ๊บลงมาใส่หัวงูพร้อมกับการที่เราเนี่ยหนีรอดออกมาได้ยืนอยู่บนสะพานแหละครับเพื่อนๆพร้อมกับดูมหาภัยพิบัติที่กำลังผ่านพ้นไป คุยกันเสร็จสับทำ quest ให้มันเรียบร้อยเสร็จครับผมหลังจากนั้นเราทำอะไรเหรอ นั่งเคลียร์เรซินต่อครับเพื่อนๆบอกไว้เลยว่าสู้ชีวิตมาก แล้วผมก็ลืมบอกไปว่า quest วันนี้เนี่ยมันเลวมาก เราก็อุตส่าห์ไปช่วยไอ้ลุงคนนี้นะครับจากการถูกสลามน้ำแข็งโจมตีครับแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยลุงก็ให้เราเอาลมไปปัดเป่าอะไรก็ไม่รู้ผมก็เลยไม่ไปทำนะฮะและเราก็จบ phase ของหลีเย่เดี๋ยวเตรียมตัวไปอินาซึมะกับ Electro Survive อี พี ห้า แน่นอนครับไว้เจอกันไปแล้ว เป็นไงกันบ้างล่ะครับเพื่อนๆใน Electro Survive อี พี สี่ นี้สนุกกันหรือเปล่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นแกนกลางหลักเลยนะในเนื้อเรื่องนะครับของส่วนหลีเย่นั่นเองเดี๋ยวเนี่ยเราก็คงจะได้ไป phase ของอินาซึมะกันแล้วยังไงเนี่ยแม้ว่า map เรานะครับจะยังไม่ได้เปิดเยอะแยะมากมายเดี๋ยวค่อยไปเปิดตอนที่เราเปิด map กันครบแล้วนะฮะเราน่าจะได้ Primogem กันเยอะพอสมควรผมมีความตั้งใจเนี่ยอยากจะเก็บเพชรนะครับในการรอสุ่มไรเดนกันสักนิดหน่อยนะครับแต่ก็กลัวมันหลุด rate กันซะเหลือเกินยังไงพักนี้เนี่ยผมมีหลายซีรีส์นะครับที่กำลังทำกันอยู่อดใจรอกันนิดนึงนะเดี๋ยวจะพยายามออกซีรีส์มาให้เยอะๆไว้ติดตามชมกันนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมเจอกันล็อกเอาท์ครับ